นี่เหรอทวิงก็เหรอ มันเป็นแบบ slow วะ
ใช่มันเขาฟังแล้วเขาง่วง
จะปล่อยให้เขาหลับเหรอ
อืมได้เวลานอน น่ารักเดียวเวอร์ชัน
แบบเร็วมันน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเขาให้หลับ เขาให้หลับ
เพลงเร็วเพลงช้าเต้นท่าเดียวกันหมดเลยลูก
Twinkle twinkle little star นกฮูกค่ะฮูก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 อืม <laughs> อันนี้ดาว ดาวกับนกฮูก
มีวิธีของเขา
อย่ามาสอน
<laughs> นี่ เอ๊ะ
เก่ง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  จุ๊บจุ๊บดาว
อืม สวัสดีพี่ดาวยังลูก สวัสดีพี่ดาวไงสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเปิดเพลงให้น้องโมฟังค่ะ
กลางวัน นกฮูกฮูกฮูกลูกบ๊ายบายพี่ฮูกยังบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่ฮูก
บ๊ายบา ย อันยอง